คงต้องถามถึงประเด็นเรื่องของเมียนมาเลยเนาะในทันทีจากการอภิปรายในวันนั้นเนี่ย คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันส่งผลยังไงบ้างครับล่าสุด
ประเด็นเรื่องเมียนมาเนี่ยมันไม่ได้ถูก พูดถึงรายละเอียดเรื่องแรงงานอย่างอย่างชัดเจนทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดก็ไปตีความต่างๆนานานะคะบางท่านก็บอกว่าดิฉันอยากจะออกบัตรประชาชนเลขสิบสามหลักให้กับชาวเมียนมาทุกคนที่เข้ามาในไทย
อ่า ครับ
ซึ่งประเด็นนี้ต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะตามตาม หลักการเนี่ยในการขอสัญชาติตามกฎหมายเนี่ยมันก็จะต้องมีหนึ่งก็คือจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างเช่นมีบุตรในไทยหรือว่ามีคู่สมรสในประเทศไทยนะคะต้องสามารถพิสูจน์เงินเดือนได้ว่ามีค่าเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ
ครับ
สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะคะสำหรับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วก็ แปดหมื่น บาทขึ้นไปสำหรับผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยกับประเทศไทยที่ที่อาจจะอยู่ประเทศไทยมานานนะคะแต่ว่าอุปสรรคการขอสัญชาติเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ขอมาอย่างง่ายๆนะคะทั้งกับคนที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ยังถูกปฏิเสธในการให้สัญชาติอยู่เลยนะคะในเขตของดิฉันเนี่ยก็มีคุณลุงคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนจีนแล้วก็อยู่มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะคะแต่ว่านั่งเรือสำเภาเข้ามานะคะปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีสัญชาตินะคะแต่พูดไทยไม่ค่อยได้นะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็มันจะต้องมีการพิสูจน์หลายอย่างค่ะหรือการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ด้วยค่ะแล้วก็อย่างสำหรับคนชาติพันธุ์เนี่ยก็ต้องจบปริญญาตรีนะถึงจะถึงจะได้ได้ด้วยก็ กฎกระทรวงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอุปสรรคในการที่คนภายในประเทศเนี่ยยังขอสัญชาติได้ยากเลยเพราะฉะนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะที่จะให้สัญชาติกับชาวต่างชาติ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างชาวเมียนมาที่เป็นแรงงานข้ามชาติที่คนเอาไปตีความกันอันนี้หนึ่งประเด็นนะคะแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อเนี่ยคือการที่จะเอาแรงงานข้ามชาติที่อยู่หกล้านคนที่เรามีอยู่แล้วนะคะปัจจุบันขึ้นมาขึ้นทะเบียนออกบัตรชมพูนะคะให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อที่เราจะได้ตรวจสอบอย่างโปร่งใสนะคะเราจะได้มีฐานข้อมูลนี้ไม่ว่าจะเกิดอาชญากรรมขึ้นนะคะสมมติว่าเขาไปก่ออาชญากรรมหรือว่าเกิดเรื่องเรื่องราวขึ้นเนี่ยมันจะได้มีฐานข้อมูลที่รัฐบาลเนี่ยสามารถติดตามได้ว่า
ครับ ครับ
เขาเป็นใครมาจากไหนนะคะซึ่งการมีฐานข้อมูลเนี่ยมันก็ดีกว่าเป็นแรงงานเถื่อนถูกไหมคะ
อืม ครับ
แรงงานเถื่อนเนี่ยก็สร้างปัญหามากมายนะคะอย่างเช่น เป็นอาชญากรก็ไม่สามารถที่จะจับตัวได้เพราะว่าไม่มีลายนิ้วมือไม่มี หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เป็นต้นนะคะซึ่ง ดิฉันคิดว่าเนี่ยประเด็นที่ดิฉันพยายามจะขยายผลตอนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนตอนอภิปรายเพราะว่าเวลามันสั้นนะคะดิฉันก็คุณจะเห็นว่าดิฉันพูดเร็วมากนะคะตอนอภิปรายคนก็จะตัดมาแค่บางส่วนอย่างเช่นตอนที่ฉันบอกว่ามีหน่องลายฆ่าคนเมียนมา
อืม อ่า
ห้าพัน คน
ครับ
จับนักโทษทางการเมือง สองหมื่น คนเนี่ยเขาตัดเฉพาะไอ้ตรงที่ดิฉันพูดตรงนั้นมาแล้วก็พูดว่าดิฉันเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องประเทศไทยเลยซึ่งอันนี้ไม่จริงนะคะเพราะว่าทุกประเด็นที่ฉันพูดไปนะคะทุกประเด็นเนี่ยโยงกับผลกระทบในประเทศไทยทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านเศรษฐกิจแรงงานสาธารณสุขนะคะก็ก็อยากให้อยากให้
อืม
ทุกคนนะคะฟังฟังทั้งคลิปนะคะก่อนที่ก่อนที่จะตัดสินใจแต่ดิฉันไม่ว่ากันค่ะฉันก็ต้องขออภัยด้วยที่ที่อาจจะความคิดเห็นของดิฉันหรือว่าการอภิปรายของดิฉันอาจจะทำให้หลายท่านเนี่ยไม่สบายใจต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะ
ครับ ครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกประเด็นที่เขามาเขามาพูดกันนะฮะจะใช้คำว่าปั่นกันอะไรต่างๆนะอย่างเช่นเนี่ยคุณแก้วตาบอกว่าจะสนับสนุนให้ ยกตัวอย่างให้สัญชาติเนี่ยไม่จริงให้สัญชาติหมายถึงว่าให้สัญชาติกับแรงงานทุกคนที่มาทำงานในประเทศเนี่ยไม่จริงเพราะว่านี่นี่ผมไม่ได้พูดเองนะผม
ไม่จริงค่ะ
<laughs> ผมไปนั่งไล่เห็นพวกคอมเมนต์ลักษณะที่โจมตีทางคุณทิศนาซึ่งผมก็ไปดูคลิปเต็มในวันนั้นก็ยอมรับตรงๆว่าไม่ได้ไม่เห็นมีประโยคที่ว่านี้